สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บผมแอลม่อนนะครับ
ผมโปรเกรสครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะกับกระแสความดังสุดฮอตของเราสองคน
อ่ากระแสครับ
อ่า
ถามว่าดังไหมมันยัง
ยังไงอ่ะก็ค่อนค่อนข้าง
คอน
ใช่ก็
นิดหน่อย นิดหน่อย a little bit
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ไหวมารับกระแสความดังนี้ไหวไหม
กระแส
ก็ใจหายอยู่ครับ
จะดังดังไหมแต่ว่าเพิ่งเพิ่ง follower ครบสามแสนไปใน Instagram
ก็ถือว่าไวมาก
<laughs> อันนี้อันนี้คือขิงวะเนี่ย
ไม่ไม่ได้ขิงแต่ว่าแบบขอบคุณพี่ๆไงที่แบบว่าทำให้มันครบ
อ๋อ ครับผม
แล้วของเราล่ะของเรามีอะไรแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปบ้างกับกระแสที่มาตอนนี้
อาจจะแบบใช้ชีวิตยากขึ้น ก็คือแบบทำอะไรก็ต้องแบบระวังตัวมากกว่าเดิม
อืมใช่ แต่ว่า
ไม่ ไม่ถึงขั้นอึดอัดหรอกครับ แต่แบบแค่แบบรู้สึกว่าแบบเราอาจจะต้องแบบเสียความเป็นส่วนตัวไปนิดนึง
ต้องปรับตัวเนาะ
แต่ว่าเราก็รับในส่วนนั้นได้เพราะเราก็แลกมา
ใช่
ใช่ครับ
เราเลือกมาแล้ว
เราเลือกมาแล้วเราก็ต้อง
เดินทางกลับไม่ได้แล้ว
ถูกต้องครับ เราเราหันหลังกลับไม่ได้เพราะเรามาไกลเกินไปแล้วครับ
แต่เราก็ happy ใช่ป่ะ เราก็ happy กับตรงนี้
เรา
happy ครับ happy ครับ
happy ครับ